สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูนะครับจะทำการสอนนะครับเนื้อหาเรื่อง อาเซียนศึกษานะครับในระดับชั้นป .2 นะครับ เนื้อหาที่เรียนนะครับคือสัญลักษณ์อาเซียนนะครับอันนี้คือรูปตราสัญลักษณ์ของอาเซียนนะครับหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้คือรูปนะครับธงประจำอาเซียนนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราเห็นนะครับรูปธงอาเซียนและตราสัญลักษณ์อาเซียนนะครับต่อไปเรามาเรียนรู้ความหมายนะครับ ธงอาเซียนนะครับธงอาเซียนเป็นสิ่งที่แสดงถึงความมั่นคงสันติภาพและความสามัคคีของอาเซียนนะครับสีที่อยู่ในธงนะครับเป็นสีที่มีอยู่ในธงชาติของประเทศสมาชิกนะครับ ทั้ง10ประเทศนะครับรวงข้าว10ต้นหมายถึงประเทศสมาชิกนะครับแทนประเทศสมาชิก10ประเทศ สีที่มีความหมายครับในธงอาเซียนนะครับมีความหมายดังนี้นะครับสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้านะครับสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับโชติช่วงนะครับ ครับเมื่อนักเรียนเรียนรู้จบคุณครูหวังว่านักเรียนจะ จดจำนะครับแล้วก็ทบทวนนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ